มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดใจหนุ่มโดนตำรวจปรับหลังนั่งดื่มเบียร์หน้าร้านสะดวกซื้อ จากที่เรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเมื่อมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ลงในกลุ่มแจ้งข่าวปากช่องไทม์ เอฟ ซี โดยแนบภาพใบค่าปรับพร้อมระบุว่าสอบถามครับ ผมมีความผิดจริงใช่ไหมครับที่กินเบียร์หน้าร้านเซเว่น สถานที่เกิดเหตุเซเว่นหน้าโรงทอกระสอบปากช่อง ขอย้ำว่าไม่ใช่สถานที่ราชการ โรงเรียน วัด สวนสาธารณะ หรือว่าปั๊มน้ำมัน ผมถูกรวบตัวไปเสียค่าปรับ ล่าสุดนายจิระเดชาอายุ สี่สิบสี่ ปีผู้โพสต์ เผยว่าตอนแรกตนกับลูกน้องที่ทำงานไปซื้อเบียร์อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ แถวโรงงานโรงทอกระสอบ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยระหว่างที่ซื้อมาจำนวน สาม ขวดดื่มไป หนึ่ง ขวด ก็ได้มีตำรวจเป็นรถตู้จำนวน หนึ่ง คัน มีตำรวจเดินลงมา สามถึงสี่ คน ได้เข้าไปจับกุมตนเองและแจ้งข้อหาว่าดื่มสุราในที่สาธารณะ ตนก็งงว่าทำไมถึงโดน ทั้งๆที่ตนนั่งดื่มอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ ตนเองจึงบอกว่าขอร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าให้ตักเตือนก่อนได้ไหม เพราะตนไม่รู้จริงๆว่าดื่มได้หรือไม่ได้ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ยอมบอกว่าความผิดเกิดขึ้นแล้ว จึงได้นำตนไปที่โรงพักสภ.ปากช่อง ตนเองจึงเสียค่าปรับกับน้องไปสองคน จำนวน หกร้อย บาท ซึ่งมีใบเสร็จอยู่ ทั้งนี้ที่ตนโพสต์ไม่ได้มีเจตนาจะว่ากล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใด แต่อยากให้เป็นตัวอย่างว่าการนั่งดื่มสุราหน้าร้านสะดวกซื้อก็โดนจับ หากใครกระทำอยู่ก็ควรระวัง เพราะว่าระหว่างที่ตนโดนก็ไม่รู้กฎหมายเหมือนกันว่าผิด ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ